จะมาสอนทำชุดสูทนะครับผมเป็นชุดสูทแก๊งหรือใครจะทำไว้แบบใส่เล่นๆก็ได้นะฮะสำหรับใครที่ว่างนะครับผมอ่ะวันนี้เราจะมาทำชุดสูทตัวนี้กันโอเคเดี๋ยวเปิดไฟล์ OpenIV ขึ้นมาแล้วกดตามผมเลยนะครับผมเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดับเบิลยู นะครับกดตามมาเลยนะฮะวันนี้ผมจะทำเป็นชุดสูทตัวตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่สวยและออกแบบง่ายโอเคอันดับแรกนะครับผมให้สร้างโฟลเดอร์เปล่าๆขึ้นมาทำการลากไฟล์ที่เราจะทำชุดสูทตัวนั้นออกมานะครับผมให้เราหาไฟล์ชื่อนี้นะครับผมที่อยู่ข้างล่างก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเราทำการลากออกมาโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับผมกดเปิดมันขึ้นมาแล้วก็ import ขึ้นมาครับผมตรงนี้สำคัญนะอย่าลืมเปลี่ยนเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ด้วยนะครับผมแล้วบันทึกลงไปที่โฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับโอเคต่อไปจะเป็นการแก้แบบนะครับผมให้เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับผมให้เราทำการสร้างไฟล์ขนาด สองพันคูณสองพัน ขึ้นมานะครับเพื่อที่โลโก้ของเรามันจะชัดนะครับผมหลายคนที่เคยไปดูช่องอื่นนะฮะอาจจะทำออกมาแล้วมันไม่ชัดเพราะลืมขยายขนาดไฟล์นะครับผมต่อไปให้เราดึงไฟล์เข้ามานะครับผมปรับขนาดให้เท่ากับ สองพันคูณสองพัน นะครับต่อไปเราจะทำการอ่า mark จุดว่าจุดไหนคือส่วนไหนของชุดนะครับผมให้สร้าง layer ขึ้นมาหนึ่ง layer แล้ววาดไปเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามนี้นะครับผมให้เรา save แนะนำให้ save from web นะครับผมมันจะทำให้อ่าภาพของเราออกมาดูชัดกว่า save ปกตินะฮะตัวนี้ให้ save ไปตามชื่อปกติหรือชื่ออะไรก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราจะไปเป็นแค่ตัวอย่างในการดูเฉยๆต่อไปให้กลับมาที่ OpenIV นะครับมาที่ไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์เลือกไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับผมตัวที่เราเก็บไฟล์ชุดไว้เลือกมาให้ทำการนะครับผมก่อนอื่นนะฮะมันจะไม่มีแบบนี้ให้เรากด edit mode ก่อนนะครับผมให้ edit mode ทุกครั้งนะครับที่เข้า OpenIV นะครับผมอ่าต่อไปให้กด repair เลือกไฟล์ที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นะครับผมมาใส่อ่าตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับว่ามันทำไมมันถึงใหญ่มัน format กันเองได้นะฮะนี่นะครับผมที่เรา mark ไว้คือหนึ่งก็จะเป็นฝั่งขวาเนาะหนึ่งเป็นขวาสองเป็นซ้ายตรงแขนสามเป็นหลังสี่เป็นข้างหน้าฝั่งขวาห้าเป็นข้างหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมโอเคในเมื่อเรารู้แล้วก็ตัวนี้กลับมาที่โปรแกรม Photoshop เราทำการลบตัวเมื่อกี้ออกไปนะฮะเพื่อที่เราจะทำการลงรายละเอียดในชุดของเรานะครับผมอ่าต่อไปผมจะทำการทำปกแขนแล้วกันสร้าง layer มาหนึ่ง layer นะครับผมแล้วก็ระบายสีไปผมจะใช้เป็นสีขาวแล้วกันนะครับผม โอเค ให้เราทำการ copy layer ที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นะฮะ ผมปิดตรงนี้ไปก่อน แล้วก็เลื่อนมันออกมานะครับผม ทำให้เป็นสองแถบ นี่นะฮะ โอเค แล้วก็ทำการ copy layer สองอันนี้นะครับผม ที่เป็นแถบ แล้วก็เลื่อนมาฝั่งนี้นะฮะ อ่ะ จัดเรียงให้สวยงาม ต่อไปตรงนี้จะเป็นกระดุมนะครับผม เป็นรูปกระดุมเนาะ ให้เราทำการหากระดุมที่เราจะใช้มาลงนะครับ ส่วนผมจะมีไฟล์กระดุมที่จะเตรียมไว้แล้ว เลือกเป็นไฟล์ตัวนี้แล้วกันครับผม ขอย่อขนาดมันลงไว้ก่อน ไม่รู้ว่า เข้าไปตรงนี้มันจะใหญ่แค่ไหน โอเค แล้วก็ให้เราทำขนาดให้พอดีเหมาะกับตัวพื้นหลังนี้นะครับผม เอามาวางไว้ ต่อไปจะเป็นโลโก้นะครับผม ให้ทุกคนเตรียมโลโก้ไว้ก่อนเนาะ ใช้เป็นโลโก้ตัวนี้แล้วกัน ย่อขนาดไฟล์ลงนะครับ เพราะตัวนี้ผมทำไว้ใหญ่ไง โอเค โอ้โห ขนาดย่อแล้วนะเนี่ย ประมาณนี้นะครับผม วิธีลงให้ตรงนะฮะ ตรงนี้จะมีเส้น ขยับมาฝั่งซ้ายอีกสักนิดนึงนะครับผม ชุดสูทตัวนี้มันจะเอียงมานิดหน่อย อ่า ได้โลโก้เรียบร้อยแล้ว จะเป็นทางของกระเป๋านะครับผม กระเป๋าผมขอทำเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วกัน โอเค สร้าง layer ของกระเป๋าขึ้นมาด้วยนะครับผม เพื่อในการแก้ไฟล์ มันจะทำให้เราแก้ง่าย ตรงไหนผิดพลาดจะได้แก้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ก๊อป ก๊อปแล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หรือใครที่มีความคิดสร้างสรรค์หรือหัวที่ create กับผมนะฮะ สามารถนะครับผม สามารถเอา อาลายต่างๆนะครับ ครับ สามารถเอาลายต่างๆมาใส่ได้นะฮะ ต่อไปจะเป็นปกคอนะฮะ ปกคอนี้ผมจะเน้นไปที่สีเป็นสีอะไรดี ผมเน้นเป็นสีเดิมแล้วกันเลย จะไม่เปลี่ยนนะครับผม ต่อไปเราจะเปลี่ยนสีสูทของเรายังไงนะฮะ ให้เลื่อนมาที่ layer ล่างสุดนะครับผม บวก layer ขึ้นมาหนึ่ง layer ทำการเทสีที่เราต้องการลงไปเลยนะครับ ตัวนี้จะทำเป็นสีแดงแล้วกัน โอเค ชุดก็ออกมาประมาณนี้ ต่อไปให้เราทำการเซฟนะครับผม เซฟเว็บเหมือนเดิมนะ โอเค เซฟแล้วก็ทับไฟล์ตัว เจ บี ไอ บี นะครับผม กดทำการเซฟไปเลย ให้เรากลับมาที่โปรแกรม OpenIV นะครับผม ดับเบิลคลิกไฟล์ Repair เลือกไฟล์ที่เราทำเสร็จมาเมื่อกี้ฮะ น่าจะเป็นตัวนี้ กดเซฟเข้าไปครับผม อ่า แล้วกดนี่นะครับผม ชุดก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครที่มีหัวที่ create หรือดีไซน์กว่านี้นะครับผมก็สามารถไปปรับแต่งแก้ได้นะฮะ นี้ผมมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม